สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ป๋ายูครับ นี่ อยู่ที่อู่ครับตอนนี้ ทีมงานรถเกี่ยวเกษตรพัฒนากับศักดิ์นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ตัวนี้เป็นปลดหนี้ เสียงโคตรนิ่มเลย เสียงนี่ โอ้ นี่ฮะ ป๋ายูครับ ทีมงานอู่ป๋ายู
ของอู่เว้ยหมดแล้ว
ฮะ
ของอู่เว้ยหมดแล้ว
เออ เว้ยหมดแล้ว ยกแต่โรลเลอร์ครับ เว้ยมาเลย
โอ้ย โรลเลอร์
อ๋อ ตัวน่ะ ไปล้างขา โอ้
รถลงปูนปรับเจ้า เยอะหมด เสียงตาย เสียงเป็นเสียงตาย โอ้ พาเขาโซ่มาโคเลย
นี่ครับ ก็ยุทธนาก็จอดอยู่นี่นะครับ เจอทีมงานป๋ายูครับ วัวเยอะเหลือเกิน ไก่ก็เยอะ เนี่ย
ว่าอาส่งเรานู้น เปลี่ยนแปลงระบบไฮดรอลิกเลิกก็เลย វាมัน
ยุทธนา
มันบัดเก็บ
เลิกมันเลิกนะ เปลือยไอ้ปั๊มดำหรือบอกคนเอง
ปั๊ม ลื่นหลังทะเลจุดกันเลย
หน่วย ทะเลยังถึงมันหมดคลัง
เอาบอกไงเติมก็เติมก็
เมื่อกันกี่กบาลหมู บาล
บองกระตุ้มก็เนี่ยก็เริ่มจับลองทิ้ง โอ้โห ลื่นลำเพชร
ว่าปังไอ้เติม วิ่งก็ดูมือถือเลย เรียกจุดដល់ទឹកเลย
ដល់បាន
ដល់ទឹកเลย
ไปล้างแขกอยู่นู่นนะ
เฮ้ย แก้วปิ้งไก่รอนะ
มาทาไปเซนพออยู่เลย
มันลอยมาพี่เซนนี่
เย้ ไม่เนี่ยก็สะอาดจริงนี่แม่ง <laughs> ไปล้างแตกมาครับ ไปล้างหรือไปคลุกโคลนมาเนี่ย จะเปลี่ยนข้อต่อครับ ท้ายฤดูกาลแล้วเปลี่ยนข้อต่อหนึ่ง แต่เสียงนิ่มดีมากเลย เสียงคัมมินครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคัมมินครับ ก็เป็นเครื่องคัมมินครับ ไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่ น่าจะ 26 ครับ เห็นเคยละ เคยขายคลิปอยู่ครั้งหนึ่งครับคันนี้ ตู้ก็เป็นตู้แบบใหม่ครับ เป็นเครื่องคัมมิน แต่เสียงนิ่มครับ เดินก็ยังนิ่มนะ
เลย ต้องบูทเลย
เปลี่ยนบูท เปลี่ยนสลักไหมจับ
บูทสลักเลยแบบ
ใส่ฮูดเนาะ นี่เอามือบ้านฮอกเลย
เตะ ไปยืนพาแต่สลัก
ถ้าสลักแต่ว่าจะต้องเวยเจงโน่ ไปกัดไปต้องเปลี่ยนบูท
เดินมา
ทำพูดเลยมักมาเราตุ้ย
ปิดเมนบ่ไปกินลำบูนทุม
ดูเรานั้น
อนุโลนำพ้องเนาะ
ตัวนี้ตั้ง ลูกปืนอนุเบกอันนี้
นี่ไง ปืนเรานำไป ปุ่นถุง
ได้ยุดกลางนา
นี่ปุ่งมาจรดคลอง
กลเป
กองมัน
ไงนี่
ใบบุญปรำไงบุญทำไงนี่เอง
กลเปรคอนแต่สะบอเตอเหาะ
คุยแต่ตามกับเดิม
ลูกปืนร้าวมาเถอะโนนเตรนี่ รอบร้อยเตอเหาะมาจึงเราเองก็แค่
บันมาจรดเป็น ดอกไง อัดบานบูนรวย พูดออกมา
วัด
จะกดยอดจะกดยอด เพราะว่ารุ่นนี้มันก็สลักไว้เลย
เนี่ยโชเฟอร์ สลักเจียเตอร์ผ่านนี่สลักอันนี้เนอะสลักตั้ง วิล
เต้มาบารุ่นนู้นมันก็สลักตะกอเด้อ
เกลียบเอง สลักแต่ก็
ไปเดิมเนี่ย
แต่เป็นโซเจียแต่ก็
พระโซมรอบไว้บอก
ว่านี่เมื่อเธอบอลเจเจด่านอนมันเลย เดี๋ยวมันออกตายเลย แยกส่วนมัน
มาทำทุนป่าไปเดิมนะเบะแต่นี่เกตมือวะรอยเบะเต็มมันระบบเต้เนาะเต็มเบะ
อันนี้เธอโมเพลิโยมมันก็ดอกก็ชินเบกโมจัง
แม่นะ
<laughs>
โยนสายจองโมก็ชินเลย เธอจ้อกี่ปื้อจ้อเอง กับเรือไปแล้ว
เทปเลย
เฮ้ยบารุมึงเลย เปลี่ยนสลักครับทีมงานเยอะมากเลย โอ้ทีมงานข้างบนก็มี
แต่ไม่โดนหอกเลยที่บอก
เปลี่ยนสลักครับน่าจะ ดึกหน่อย
ไอ้อย่างหน้าตู นี่กระมังบักอันนี้ บักลูดาวเนาะ
บักพื้นดาว
ปุกี้
รถซิ่งไงแรงครั้งเลยนี่
ปุกี้ท่า ไม่ก็เคยเลือกดาวตัวเลือกดาวแต่แล้วโมดิฟายเองเลย โมดิฟายเองเลย
บักดาวเต้
บักดาว นี่บักพุทธเตรอื่นเดี๋ยวบักเนาะ
อ๋อ นี่เวลาเชื่อม
แต่นี่สนามดะทำไม
อ๋อทำไม
ตีบูทใหม่ นี่บัก
สวเลยนะ
บักเตรเลยนี่บัก
สวบูดเลยนะ
นี่บักไอ้ช่วงนี้เลย
โอ้สวมากันตรงนี้เลย
ทำบูทใหม่ ก็อยู่ข้างในเนาะว่าดู เอาเหล็กมาพอดีข้างในก็สวมเพลาเข้าไปพอดีกับเพลา
ติกรึงกลึงมือเด้อ
เวียนเมียนพลึงมาเมียนพลึงไหนเลยพวกรุ่มกลึงบ้านสีเพาะตี
โอ้ยพลึ งไม่ได้เนาะ
นี่ขนาดเมียกลึงกลึงนี่บ้านปะเนี่ยเอามือว่าร้อยแค่7 8 90% ได้อยู่แล้วเลย
เมียนกรึงกลึงมวยเทนมวยตารถบันมาขัด
นี่ทีมงาน ป๋ายูครับ ทีมงานป๋ายู
ทำเองหมดเลย
หน่อย เริ่มรถโจบันมาขัน
<laughs> ดาวปืนในว่าคันนี้มือเตอคลองละ
ฮะ
ดาวปืนในว่านี่
มือตาเฮ้ย
โอ
คลองหน้านี่
เคครับคลิปนี้ก็ค่อยว่ากันนะ
อันนู้นนกทึบๆได้